สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดามสิพาเฮ็ดทอดมันหมูสับเด้อพี่น้อง หมูสับเฮาซื้อสำเร็จมาแล้วค่ะ ถ้ากินหลายคนก็ซื้อเป็นโลเด้อค่ะ อันนี้มาดามซื้อ400 กรัมค่ะ แพ็คหนึ่งจ้า แล้วก็มีถั่วเด้อพี่น้องหั่นให้มันเรียบร้อยเด้อตอนน้อยๆจังซี่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็พริกแกงค่ะพริกแกงนี่ใส่หลายใส่หน่อยแล้วแต่เฮาเด้อพี่น้องถ้าชอบรสจัดก็ใส่หลายๆค่ะ ถ้าบ่ชอบรสจัดก็กินกับเด็กน้อยก็ลดลงมาค่ะ ตามใจเฮาอันนี้แล้วแต่ไผมันค่ะพี่น้องบ่มีกฎบังคับตายตัวเด้อแล้วก็ไข่หน่วยหนึ่งค่ะน้ำปลาชูรสหรือผงปรุงรสก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลเท่านั้นค่ะพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ดค่ะมาดามสิพาเฮ็ดกินง่ายๆแซ่บๆจ้า มาค่ะ พี่น้องบัดนี้เฮามาเริ่มกันเลยเลยค่ะ เนื้อหมูลงไปเลยเด้อค่ะ หมูสับติดมันหลายๆนี่แห้งแซ่บพี่น้องใส่ภาชนะที่เฮาสิเตรียมไว้ไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงเด้อพี่น้องเด้อใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรานะคะ อันนี้ค่ะ แล้วกับไข่เด้อค่ะพี่น้อง ตีลงไปเลยค่ะ ต่อไปเฮาสิใส่มือเด้อพี่น้องมันสิได้เนื้อเนียนๆจ้ะขยำให้เข้ากันเลยนะคะ ระหว่างพริกแกงกับหมูค่ะให้ละเอียดยิบเลย เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติที่หลังพี่น้อง เห็นมาดามเฮ็ดบ่ค่ะเฮาต้องคั่นมันแบบนี้ ขยำขยำหรือคั่นจังซี่เลยพี่น้องคือเฮ็ดเล่นบางเฮียนหน่อยเลย แต่ว่ามันต้องจั่งซั้นค่ะ ให้ไข่กับพริกแกงมันเข้ากัน นี่ก็เข้าพอสมควรแล้วนะคะ พี่น้องเฮาก็สิมาบัดนี้ มาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำปลาไปด้วยพี่น้องเด้อน้ำปลาเด้อนี่อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเฮาเฮ็ดหลายเฮ็ดหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าพริกแกงมันสิมีความเค็มอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ระวังแหน่จักหน่อยค่ะ ใส่ลงไปนี่ค่ะ เกือบเต็มช้อน น้ำตาลค่ะพี่น้องจ๋า น้ำตาลก็ช้อนหนึ่งเด้อค่ะ ทอดมันนี่มันต้องออก ติดนิดนึงหวานนิดนึงพี่น้องมันสิกลมกล่อมแล้วก็แซ่บค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสเด้อค่ะพี่น้องหรือผงชูรสก็ได้แล้วแต่ไผมัก ผู้ลางคนเขาก็บ่มักชูรสเขาก็มักผงปรุงรสคนออะไรประมาณนั้นนะคะก็แล้วแต่ตามใจไผมันค่ะ แล้วก็ ขั้นต่อไปค่ะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน หอมน้ำปลา ใส่ใบมะกรูดน้ำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อซอยใบมะกรูดใส่ซอย หน่อยๆใส่ลงไปมาดามบ่ใส่เพราะว่ามันบ่มีค่ะพี่น้องประเทศนอกมันบ่ได้หาของครบง่ายๆคือบ้านเฮาค่ะ เฮามีหยังเฮาก็กินอันนั้นพี่น้องมาดามเป็นคนกินง่าย พอสมควรแล้วบาดนี้ เฮาก็มาใส่ถั่วแถวหั่นไว้เด้อพี่น้องเด้อ มีหลายก็ใส่หลายค่ะตามมักตามชอบค่ะพี่น้อง ขั้นต่อไปค่ะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็สวยงามแล้วนะคะ เป็นเนื้อสวยงามแล้วค่ะ เราจะไปทำขั้นตอนต่อไปเราจะทอดนะคะ
Det er mine det er
Så lager lite till dig.
ทอด vad det är? Peanut och lime. ฮะ Jeg vet ikke hva litt.